สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นทิชชู่เปียกนะครับ ที่เป็นสามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ มีแอลกอฮอล์ 75% นะครับ เป็นทิชชู่เปียก ข้างในนี้ก็ 60 แผ่นนะครับ ขนาดก็กำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดมามีฝาปิดดีด้วยนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์นี้ก็ต้องแกะพลาสติกก่อน อันนี้เป็น ของดีเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นทิชชู่ นะครับที่ ชุบแอลกอฮอล์ 75% นะครับ ขนาดนี้ เลยนะครับ ก็เอามาเช็ด ต่างๆได้นะครับ อันนี้เช็ดโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดมือ ก็ดีนะครับฆ่าเชื้อโรค นะครับ เช็ดมือนะครับ ก็ ของดีนะครับตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ